ไม่อยากขายบ้านแล้วขาดทุนให้ฟังคลิปนี้ครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Real Estate Pro นะครับวันนี้จะมาดูกับเรื่องเล็กๆบางเรื่องนะครับซึ่งทำให้เราตั้งราคาทรัพย์แล้วพอขายเสร็จปุ๊บเราขาดทุนทันทีนะครับเวลาลูกค้าขายบ้านนะครับมักจะลืมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปเสมอนะครับค่าใช้จ่ายนั้นคือค่าใช้จ่ายในวันโอนครับซึ่งหลายๆครั้งนะครับเป็นหลักแสนบางครั้งเป็นหลักล้านเลยก็มีนะครับวันนี้จะมาดูว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนมีอะไรบ้างนะครับอันแรกนะครับค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์เวลามีการเปลี่ยนมือของเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะครับก็ต้องมีการเสียภาษีตรงนี้นะครับเป็นมูลค่าหมด 2% นะครับโดยทั่วๆไปแล้วนะคนซื้อจะเสีย 1% แล้วก็คนขายเนี่ยก็จะต้องเสียอีก 1% นะครับเท่าๆกันนะครับอันที่ 2 อากรสแตมป์ตัวนี้จะเป็น 0.5% นะครับของราคาขายทรัพย์นั้นๆนะครับซึ่งอากรสแตมป์นะครับอยู่ในขั้นตอนการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ครับแต่อากรสแตมป์ก็มีข้อยกเว้นนะครับไม่ต้องเสียถ้าทรัพย์นั้นๆเวลาขายเนี่ยต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะอยู่แล้วนะครับเราไปดูข้อ 3 กันนะครับข้อ 3 ภาษีธุรกิจเฉพาะตรงนี้จะเสีย 3.3% นะครับของราคาทรัพย์ตอนขายนะครับฟังข้อที่แล้วเหมือนจะดีใช่ไหมครับไม่ต้องเสียอากรสแตมป์ใช่ไหมครับถ้ากรณีเสียภาษีธุรกิจเฉพาะไปแล้วนะครับแต่ภาษีธุรกิจเฉพาะแพงกว่าอากรสแตมป์มากๆครับมาดูว่าเคสไหนบ้างนะครับที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับอย่างแรกเลยนะครับกรณีที่เราซื้อทรัพย์นั้นมาไม่เกิน 5 ปีนะครับตรงนี้ก็โดนค่าภาษีธุรกิจเฉพาะไป 3.3% ทันทีครับหรืออีกกรณีนึงนะครับที่ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับก็คือเจ้าของทรัพย์เองเนี่ยครับย้ายชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านของทรัพย์นั้นๆนะครับเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปีด้วยกันครับก็จะไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้ครับและกรณีสุดท้ายนะครับคือกรณีที่ได้ทรัพย์นั้นมาจากการได้รับมรดกครับสุดท้ายข้อ4นะครับภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายครับตรงนี้ผู้ขายต้องเป็นผู้ออกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับขึ้นอยู่ว่าถือครองนานกี่ปีนะครับแล้วก็มูลค่าของทรัพย์นั้นเป็นเท่าไหร่นะครับก็ต้องลงไปดูในรายละเอียดอีกทีนะครับดังนั้นนะครับในการขายทรัพย์เองนะครับก็อย่าลืมบวกค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับหลังจากหักลบกันแล้วได้รู้ว่าเหลือเงินเข้ากระเป๋าเท่าไหร่ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ